กสิบ่ซอยผมได้บ่
บ่ซอยผมได้บ่ซอยจากเรื่องแล้วเขากำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต้องมาซอยยกให้มึงกันเป็นสิบคนนะ โอ้ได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 ้มีจากบาทละเบิดกระเป๋ามีจากบาทแล้วนี่ <laughs> เอาสักกูเบิดเลยเนาะเอาสักกูเบิดเลยเนาะเดินทางปลอดภัยเดือดร้อนตอนไหนเข้ามาหาใหม่เด้อ
ขอบคุณครับเฮีย
เอาอีกแล้วหน้าตาจังสิมีเรื่องเดือดร้อนมาอีกแล้วเป็นบ่เว้าเลยบ่ต้องอารัมพบท
เนี่ย มี หยังให้ผมเฮ็ดบ่ครับหน้าฝนบ่ค่อยมีงานเด้เฮีย
หน้าฝนไม่ค่อยมีงาน แม่งอยากได้เงินใส่ว่ากันเถอะ
แม่น
หมดเงินอีกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมสอดท้องก่อนคันทุกคนจะเมาครับนี่ <laughs> กูต้องเสี่ยงดอกกูเห็นแล้วมึงคือว่าท้องเอาไปขายแล้วมันลำบากกูเฮ็ดหยัง
สมบัติชิ้นสุดท้ายผมเด้เฮียให้ผมเหลือไว้แหน่หาฉุกเฉิน หามันอิหยัง
หางานน่ะมึงเฮ็ดเอออันนี้ ตู้ปลาซื้อมาหาหกหมื่นพุ่นเด้นะบ่ได้เลี้ยงแล้วไปเบิ่งวะ เอาไปขายให้แน่ ไปกูให้มึงคืน
คือดี
ให้มึงขนหนีให้แน่เออละงานละบ่เอาจักบาทดอกบ่เอาน้ำจักบาท
แท้
เอา
อีหลีน่ะ
เออ
อย่าว่าเถอะข้าสันผมเอา
ยกเอาเด้ขนเอาเด้
แต่ผมยกเองนะ
เออ
กระจกนะสิบกว่ามิลมันติไปได้บ่
ตอนยกมาใส่คนมันสิบกว่าคนนะที่ผมยกมา
โอ้ถ้าผมยกได้เอาไปเลย
เออแต่ก่อนผมเลี้ยงปลานั้นปลาข้ออเมซอนไหม
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะ
อ๋อ
อ่าพอมันเริ่มใหญ่ๆมันเริ่มเต็มตู้ผมเลยได้เอาไปปล่อยอยู่บ้านสวน
เนี่ยก็เฮ็ดบาปผมหลาย
อ่าเนี่ยมันมีกองกองล่างพ่อไหมนี่มึงโดนจนเกาจนนังเบิดแล้ว
ถ้าถ้าล่างออกก็สิไม่อยู่
เฮ็ดกองเออมีกองบนกองล่างระบบดีเด้ก็นี่ขาก็เล็กก็ดียางแข็งแรงเลยนี่หนายังหนาเลยนี่
อันนี้บินหน่อยนึงกันบ่บ่เป็นหยัง
เออมีหน่อยนึงก็เบิ้งตำนี้เอาเวลามึงจะไปโพสขายบ่เออไปโพสขายบอกตำนี้เขานะมันบ่ล่ะว่ามันมีตำนี้ตรงไหนจะไปตัวเขาได้เวลาขายของนะอันไหนบ่ดีก็ต้องบอกเขาอืมไหนมีตำนี้ตรงไหนอีกวะเออมีจุดนั่นละที่เห็นชัดเจน
นิดเดียวมันบ่
อ่าเอาทางงานต้องลำบากกูอีกแล้วมันวะ
หาคนมายกซอยผมนะ
สิบคนเขากำลังเฮ็ดงานเฮ็ดซ่อมช่วงลงช่วงล่างอยู่ต้องเอิ้นลูกน้องมาอีก
ซอยผมแน่เฮีย เนาะเห็นในคลิปกับพี่ตั้งแต่ซอยคนโอ้ยกะสิบ่ซอยผมแน่บ่จัก
เอา บอกไม่ดูบ่ซอยผมได้บ่ซอยจากเรื่องแล้ว <laughs> อ่ะเรื่องเงินเรื่องรถจากเรื่องแล้วโอ้ย
ซอยอีกซอยอีกเรื่องนึง ซอยอีกเรื่องนึงซอยอีกเรื่องนึง
เอาโอเคอันเดี๋ยวตัวเอิ้นคนมาให้
ครับผมขอบคุณเลย
เอา
ขอบคุณครับ
เอาเด้มาแล้วนะ โอ้โหเขากำลังเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานอยู่ต้องมาซอยยกให้มึงกันเป็นสิบคนนะเอา
ยกมาไหวเนาะเฮีย
เอาลงจากรถมาค่าแรงเขาก็ตกหมื่นนึงพุละสี่หาร้อย ยกไปมึงอีกโอ้ยทุกอย่างเลยนะมึงเนี่ยอ่ะลงลงมายกตู้ปลาช่วยหน่อยเร็วหาหาวิธียกด้วยยังไงเฮ็ดได้บ่ทอทอมันติดกันจังสี่นี่ไม่จะใส่กระบะคันนี้ไป
อัน เปิดท้ายเลยไม่เป็นไร
เปิดท้ายเอาว่างั้นฮะ อยากได้ไหมนี่หรือไง จะขายอะไรให้เขาฟรีแล้ว <laughs> ซื้อมาเท่าไหร่นะห้าหกหมื่นพุ่นนี่ เอาเอาค่าน้ำมันอีกวะเอาเจ๊มาค่าน้ำมันนะโอ้ ต้องถอยรถมาใกล้ๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ออกก่อนครับ
เห็นไหมยากขนาดเลย ยยศพินโย
ขึ้นขึ้นยศยศขึ้นเลย เออ
พักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวางเลย
ว่างว่าง
นะครับมาอีกนิดนึง
ยกยกสู้สู้
โอ้ ระวังขามันผูเด้อยกขาท้ายซอยกัน
เอามีทานนี่เด้อเอาหนึ่งสอง
ขยับไปให้สุดเลย หาผ่ามาล้องไว้บ่ไปอีกไปอีกนิดนึง
อีกหน่อยนึง หนึ่งสอง โอเค
โอ้
โอ้
ตบมือ โอ้ยบ่หายแล้วยกเอาลงซะ เสียดาย เออเสียใจแล้วเสียดายไหม
ไอ้ผม
ได้ให้มันตรงกลางให้มันกลางๆหน่อย
บ่ล่ะ
เอาให้เขาซะให้เขาหมดซะ
อันนี้
เอา
กวางนี่พี่ยศ
ครับผม
กวางเป็นยังไงเนี่ย
เอาเรียบร้อยมัดเรียบร้อยแล้วเอาไปส่ง
เนี่ยครับ
อย่างอีก
อันผมผมมีค่าน้ำมัน
ร้อยหนึ่ง
พันหนึ่งครับ
โอ้โห
ผมมีค่าน้ำมัน
โอ้
อีหลีอีหลีอีหลี
ยากเลย โอ้ มีจากบาทละเบิดกระเป๋าเรามีจากบาทแล้วนี่เบิดแล้วนี่มาหอดพันว่ะเอามีบ่
เอาซ้ำนี่ก็ได้ครับซ้ำนี่ก็ได้พอดอยู่
เอา เอาสักกูเบิดเลยเนาะเอาสักกูเบิดเลยเนาะเอาสักกูเบิดเลยเนาะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เอาโอเค
ขอบคุณครับเนี่ย
เดินทางปลอดภัย
ครับ
เออเดือดร้อนตอนไหนเขามาหาใหม่เด้อ
ครับผม หอดบอนอนี่แปด เก้าร้อยเอาขาดร้อยหนึ่งว่าเป็นยังครับขอบคุณเยลี่เต็นมังกรครับเล่ามักซอยคนดีๆถ้าผู้ใดอยากออกรถกันนี่แหละเต็นมังกรเท่าครับพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปแล้วก็ถ้าใครอยากออกรถก็มาที่นี่ได้เลย สุดยอดครับก๋อม